คุยกันก่อนเกมครับท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลบิ๊กแมตช์แห่งการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเกมนี้กันนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ รวมไปถึงกับเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower จาก New เจริญฟาร์มาซูติคอล1ซองผสมน้ำเย็น 1 แก้วรับประทานได้เลยนะครับ แล้วก็บริษัท AI Striker กับการนำเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แบรนด์แรกที่เราเข้ามาคือแบรนด์ Be Quiet นะครับ ใครอยากจะได้ซิงค์น้ำ ซิงค์ลม พัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์ เคสหรือว่า power supply เราก็มีนะครับกับ Be Quiet ความเงียบที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ แบรนด์คุณภาพจากประเทศเยอรมนีนะครับ แล้วก็ใครอยากจะได้ดาร์กทางด้านของ Pure Base 500DX นะครับ เป็นเคสแบบสวยงามก็หาซื้อกันได้นะครับ ที่ JIB ที่ Banana Equip ก็มีนะครับ รวมไปถึงถ้าอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Be Quiet ก็ ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของ AI Striker กันได้เลยนะครับ มาคุยกันเลยนะครับกับเกม Big Match ของ พรีเมียร์ลีกนัดหนึ่งเลยก็ว่าได้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์คู่แค้นคู่ปรับ แล้วก็ยังต้องจริงจังในฤดูกาลที่เหลืออยู่ทั้งคู่นะครับสเปอร์ก็แน่นอนละครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ทีมอย่าง แอสตันวิลล่าเสมอทำให้พวกเขาเองก็ จำเป็นที่ต้องทำคะแนนเพื่อไล่ล่าแอสตันวิลล่าในการแย่งชิงตำแหน่ง top four มาให้ได้นะครับ ส่วนอาร์เซนอลก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วกับการที่ต้องลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกสถานการณ์ตอนนี้อาจจะนำแมนซิตี้อยู่ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากเกมตกค้างซิตี้มีโอกาสที่จะนำอาร์เซนอล2คะแนนนะครับ ดังนั้น ยังไงก็ต้องเก็บ 3 คะแนนให้ได้ในเกมเจอกับสเปอร์นะครับ ไปดูความพร้อมมาหน่อยนะครับอาร์เซนอลเองในเกมนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ภาพการซ้อมผู้เล่นอย่างบุคโยซาก้าก็ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เต็มที่ดังนั้น อาร์เตต้าไม่มีปัญหาอะไรเลยครับกับการจัดทัพอยู่ที่ว่าจะเลือกจัดทีมแบบไหนนะครับ ประตูแน่นอนดาวิดอารายาเล่นอยู่แล้ว แนวรับ แบ็คขวาเนี่ยเป็นเบนไวท์นะครับ ก็อยู่ที่แบ็คซ้ายจะใช้ใครผู้เล่นอย่างโทมิยาสึผมว่ามีโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ส่วนเซนเตอร์ก็เป็นซาลิบากับกาเบรียลกลางรับนี่น่าสนใจนะครับ หลังจากโทมัสปาเตเล่นตัวจริงในเกมล่าสุดเกมนี้ผมเชื่อว่าโอกาสที่จะเป็นของจอร์จินโญ่เป็นไปได้สูงนะครับ แล้วก็เล่นร่วมกันกับเดแคนไรส์ตัวรุก แน่นอนมีบุคโยซาก้ามีมาตินโอเดกาดแล้วก็ตอนนี้ที่ต้องบอกว่าเป็นตัวจริงแล้วนั่นก็คือ เลโดทอสซานะครับที่อยู่ทางซ้ายกองหน้าตัวเป้าก็เป็นไคฮาแวตส่วนสเปอร์นะครับมีปัญหาแน่ๆก็คือแบ็กซ้ายนะครับทางด้านของดิสนีย์อูโดกี้เจ็บแล้วก็ต้องปิดเทอมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผ่าตัดไปเรียบร้อยก็ลงสนามไม่ได้แน่ๆขณะที่แบ็คขวาอย่างเปโดปอโรข่าวดีคือกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับดังนั้นเกมนี้เปโดปอโรจะพร้อมลงเล่นนะครับแนวรับก็จะมีการเปลี่ยนให้เป็นเบนเดวิสเล่นแบ็คซ้ายคู่เซนเตอร์ของสเปอร์ก็จะใช้ ทางด้านของ ฟานเดอร์เฟนเล่นร่วมกันกับคริสเตียโรเมโรประตูเป็นวิคาริโอนะครับตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นอีฟบิซูมากับโรดิโกเบนตันกูเล่นก่อนนะครับแล้วก็ตัวรุกก็ใช้เจมส์แมดดิสันหน้าเป้าเป็นโซนฮึงมินแม้ว่าริชาร์ลิสันจะกลับมาแล้วก็ตามส่วนตัวด้านข้างผมเชื่อว่าสเปอร์ก็จะใช้ตัวที่มีความเร็วนะครับคือเบรนแดนจอห์นสันเล่นร่วมกันกับติโมแวร์เนอร์นะครับ เกมนี้แน่นอนละครับเรารู้อยู่แล้วว่าสเปอร์เป็นทีมที่เล่นเกมรุกเป็นทีมที่ ลุยแหลกแล้วก็สิ่งที่สเปอร์ได้เปรียบแน่นอนครับการพักมาร่วมๆครึ่งเดือนนี่คือสิ่งที่สเปอร์ได้เปรียบอาร์เซนอลเต็มๆนะครับในเรื่องของความสดในเรื่องของสภาพร่างกายส่วนอาร์เซนอลช่วงหลังก็อย่างที่รู้กันเกม ค่อนข้างที่จะชุกไม่น้อยนะครับแต่ก็ถือว่า สภาพทีมเนี่ยโดยรวมแล้วโอเคแต่ความสดอาจจะเป็นรองสเปอร์หน่อยนะครับวิธีการเล่นของสเปอร์ที่เล่นเกมรุกเกมตรงกลางอาจจะไม่ถึงกับแข็งแกร่งไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่เพราะว่าผู้เล่นอย่างบิซูมาหรือแม้กระทั่งเบนตันกูรวมไปถึงอย่างปาร์ปไซก็ตามเนี่ยแต่ละเกมแต่ละเกมก็อาจจะมีบางเกมที่ดีอาจจะมีบางเกมที่ไม่ค่อยดีดังนั้นตรงกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจอร์จินโญ่เป็นปาเตหรือแม้กระทั่งเดแคนไรซ์ผมว่าตรงเนี้ย มาตรฐานอาร์เซนอลดีกว่าอยู่แล้วแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือความฉาบฉวยในเกมรุกของสเปอร์นะครับความเร็วของปีก2ฝั่งโอเคแหละเบรนแดนจอห์นสันกับเดโมแวร์เนอร์เราเห็นหลายๆครั้งช่วงหลังคู่นี้ ทำผลงานได้ดีในการประสานงานกันนะครับอาจจะเป็นปีก2ฝั่งแต่ว่าในเวลาที่ต่างฝ่ายต่างได้บอลอีกคนหนึ่งจะพุ่งเข้าไปข้างในกรอบเขตโทษแล้วก็สร้างปัญหาให้เกมรับหลายๆทีมได้นี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลต้องระวัง แต่ว่า ก็ยังมองในมุมอีกแบบหนึ่งได้นะครับว่าสเปอร์ในเกมวันนี้เนี่ยจุดอ่อนก็คือแบ็กซ้ายนะครับอูโดกี้ปกติแล้ว มีความแข็งแกร่งมีความเร็วแน่นอนแหละบุกโยซาก้าเองถ้าเจออูโดกี้ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าพอมาเจอเบนเดวิสเกมรับเบนเดวิส อาจจะดูโอเคแต่ว่าการมาช่วยในเกมรุกการสร้างปัญหาเพื่อจะไป support กับทางด้านของติโมแวร์เนอร์มีไม่ดีเท่าอูโดกี้แน่ๆตรงนี้เป็นโอกาสที่ทำให้อาร์เซนอลเองก็อาจจะเจอกับความยากลำบากที่น้อยลงในเกมป้องกันนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่สเปอร์ด้วยแหละเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่อาร์เซนอลเป็นทีมที่สม่ำเสมอกว่าแต่สเปอร์บางเกมก็ดีบางเกมก็ไม่ดีดังนั้นถ้าอาร์เซนอลมาเจอกับสเปอร์ที่แมดดิสันฟอร์มเข้าฝัก ผู้เล่นอย่างโซนมิงฟอร์มเข้าฝักก็ไม่ง่ายแต่ว่าถ้าสเปอร์เองมาแบบไม่เต็มก็ถือว่าอาร์เซนอลไม่เจอกับงานที่ยากแน่ๆในเกมนี้นะครับ ผมมองเกมคู่นี้เนี่ย เป็นบอล3หน้าสิ่งที่อาร์เซนอลดีกว่าทุกอย่างก็คือความแน่นอนและเกมรับที่ มั่นคงกว่าใช้คำนี้นะครับสเปอร์มีข้อผิดพลาดให้เราเห็นในเกมรับโดยเฉพาะการต่อบอลอยู่บ่อยๆการขึ้นเกมบางครั้งก็อาจจะมีข้อผิดพลาดก็อยู่ที่เกม pressing ของอาร์เซนอลว่า จะสามารถ ตัดบอลในการขึ้นเกมของสเปอร์ได้ดีแค่ไหนแล้วก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุกที่ก็เป็นจุดเด่นที่ดีของอาร์เซนอลอยู่แล้วทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนี่เป็นปัจจัยสำคัญในเกมที่จะเอาชนะสเปอร์เลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปครับเป็นบอล3หน้าอาร์เซนอลถ้าจะชนะสเปอร์ได้วันนี้ต้องเป็นวันที่พวกเขา เล่นได้ดีที่สุดเลยเกมหนึ่งทีเดียวนะครับก็ต้องรอดูก็ต้องลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับไปดูสถิติที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับเกมคู่นี้เนี่ยมีสถิติที่น่าพูดถึงหลายเรื่องมากนะครับ นี่เป็นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ เกมที่195เข้าไปแล้วนะครับถ้านับเฉพาะพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นเกมที่94ด้วยกันอาร์เซนอล ชนะสเปอร์ครั้งสุดท้ายใน เกมที่ บ้านของสเปอร์เนี่ยก็คือมกราคมเมื่อปี 2023 ก็คือเมื่อช่วงปีที่ผ่านมานะครับเขาไม่เคยชนะสเปอร์2เกมติดต่อกันได้ นั่นคือสิ่งที่อาร์เซนอลต้องเผชิญในวันนี้นะครับขณะที่ ครั้งเดียวจาก 19 ครั้งหลังสุดที่เจอกัน ของคู่นี้นะครับเป็นชัยชนะของทีมเยือน ก็ถือว่ามักจะเป็นเจ้าถิ่นที่ทำไม่ดีกว่าซึ่งเจ้าถิ่นชนะถึง 17 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 7 ครั้งนะครับซึ่งทีมเยือนทีมสุดท้ายที่ชนะก็คืออาร์เซนอลนั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าแปลกคือคู่นี้เนี่ย ทีมไหนที่ ทำสกอร์ขึ้นนำไปก่อนมักจะไม่เป็นผู้ชนะนะครับโดยที่ทีมที่นำไปก่อนใน 29 ครั้งเนี่ย เป็นฝ่ายแพ้ถึง 10 ครั้งด้วยกันแล้วก็เสมอ 19 ครั้งนะครับก็ถือว่า คู่นี้ก็แปลกนะครับทีมไหนที่นำไปก่อนมักจะไม่ได้ผลการแข่งขันที่ เป็นผู้ชนะซึ่ง ถ้านับในพรีเมียร์ลีกไม่มีการเจอกันของคู่ไหนนะครับที่ทีมที่นำไปก่อนแล้วไม่ชนะเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวแน่นอนแหละอาร์เซนอลจุดเด่นก็คือเกมรับนะครับโดยเฉพาะการเล่นเป็นทีมเยือนครับ อาร์เซนอล 6 เกมหลังสุดที่เล่นเป็นทีมเยือนในพวกเขาไม่เสียประตูเลยนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยในการโดนคู่ต่อสู้ยิงเนี่ย ไม่ถึง 10 ครั้งด้วยกันทีมที่ยิงอาร์เซนอลเยอะสุดในการเล่นเป็นทีมเยือนคือแมนซิตี้ 12 ครั้งนะครับขณะที่ไบรตันได้แค่5วูฟ ไบรตันยิง 10 วูฟยิงไป 5 ถือว่าไม่เยอะเลยก็ต้องรอดูว่าอาร์เซนอลยังคงรักษามาตรฐานในการเล่นเป็นทีมเยือนเฉพาะในเกมรับได้ดีหรือเปล่าสถิติของทีมที่เก็บคลีนชีทในการเล่นเป็นทีมเยือนเยอะสุด คือ 7 ครั้งนะครับซึ่งอาร์เซนอลก็ลุ้นที่จะทำลาย ขึ้นไปทาบสถิตินั้นนะครับก็ทีมที่ทำได้ก็คือเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ทีมละ 1 ครั้งกับการไม่เสียประตูในการเล่นเป็นทีมเยือน 7 ครั้งก็ต้องดูครับอาร์เซนอลวันนี้จะทำได้ไหมก็รอติดตามนะครับเกมนี้ถือเป็นเกมบิ๊กแมตช์และเกมที่สำคัญมากๆของอาร์เซนอลและก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ